เอาเลย ระวังกำแพงระวังกำแพง โหหงายหน้า หงายหน้าเลย ถ้าเป็นคนนี่แม่งแบบ
เม็ดสุดท้ายนะ
แม่งคงหงายไปเลย เลือกท้ายหาโทฟี่ตัวเองดีกว่า มันมั่นใจหน่อยยิงจริง เอาจุดหัวสุดท้ายเลยไม่มีใครยิงโดนเลยหัวเลยเนี่ย เอ้ยเท่สูง สูงสูง อันนี้ยิงขู่เว้ย